อือคูณแปดท่านผู้ชมสามพันสอง
เฮ้ย
เกินไปหรือเปล่า โอ้โห หกร้อยสี่สิบโอ้โห
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่าสาดน้ำสงกรานต์นั่นเองนะคะเออเฮ้อสงกรานต์พอดีนะคะเกมนี้เลยเข้ามานะท่านผู้ชมโอเคมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะคะ
Okay.
โอเควันนี้นะคะเรามากับทุนหนึ่งร้อยบาทนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกับทุนหนึ่งร้อยบาทโอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นแบบสิบบาทกันไปเลยดีกว่านะคะยาวๆกันไปเลยท่านผู้ชมอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะไปดูตลาดตาจ่ายนะคะว่ามันจ่ายยังไงเนาะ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 มานี่นะคะสัญลักษณ์ตัว Y นะ scatter item ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะเพาตัวคูณนะท่านผู้ชมฟีเจอร์การหมุนฟรีนะคะก็สามตัวจะได้หมุนฟรีสิบสองรอบนะคะประมาณนี้ท่านผู้ชมรายเดิมพันที่ถูกต้องรายเดิมพันที่ผิดโอเคก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็ไปจวดกันเลยนะคะอ่ะก็ bet สิบบาทก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะท่านผู้ชมไปเราไปดูกันเลยดีกว่าเฮ้ยไอ้บ้ายังไงสาดไปเลยท่านผู้ชมสาดไปเลยฮะยังไงฮะ scatter มาแล้วนะคะอืสาดไปดีท่านผู้ชมโอ้โหสงกรานต์นี้ไม่เปียกนะคะเออนะคะเพราะว่านั่งปั่นสล็อตอยู่บ้านนั่นเอง <laughs> โอเคจัดไปปึ๊บยังไงฮะ scatter มาหรือเปล่าจังหวะนี้เฮ้ยยังไงแถวสุดท้ายไอ้บ้าเอ้ยหลอกนะคะท่านผู้ชมทุนหนึ่งร้อยบาทนะคะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าโอ้โหจัดไปดีคูณสี่ฮะจังหวะนี้โบะลงมาหรือเปล่าอือหือไปต่อจ้ะสวยดิฮะจะได้เห็นฟรีเกมหรือเปล่าจังหวะนี้คูณสี่เข้าไปนะคะเจ็ดสิบแปดบาทฮะยั่วๆกันไปเลยเอามาดิฮะคูณสิบสองไอ้บ้าเอ้ยพันสองจังหวะนี้มาแล้วฮะมาแล้วฮะยังไงคูณสิบหกไปดีเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมเวอร์โอ้โหจัดวัดเด็ดฮะวายมาคูณยี่สิบสองร้อยบาทยั่วๆจ้ะโอ้โหโคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตรายนะคะรางวัลก้อนโตหนึ่งพันห้าโอ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่านะปะเดี๋ยวเราก็ไปช่วยกันต่อนะคะกับ bet สิบบาทยาวๆไปเลยท่านผู้ชมเฮ้ย scatter ยังไงแถวสุดท้ายมาหรือเปล่า โอ้โหทุนหนึ่งร้อยบาทนะคะกำไรพันกว่าบาทแล้วท่านผู้ชมนะคะเออ ไม่ควรพลาดนะคะเกมสงกรานต์นั่นเองนะท่านผู้ชมเออ เกมใหม่ล่าสุดค่าย พี จี กันเลยฮึบสวยฮะจังหวะนี้คูณสิบเอ็ด สองพันสองร้อยห้าสิบห้าบาทไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย รางวัลก้อนโต โอ้โห สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ สิบสิบไปเลยว่ะ เรื่องจัด โอ้โหเอาตึงเลยง่าย มาดิ โอ้โหเจแถวหน้ามาหรือเปล่าท่านผู้ชม เฮ้ยวายมาทำหาอะไรไม่ได้เลย ฮึบสวยจังหวะนี้เต็มจอไปฮะ อือคูณแปดท่านผู้ชมสามพันสอง เฮ้ย ชม เกินไปหรือเปล่า โอ้โห สองร้อยสี่สิบโอ้โหโคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตรายฮะนอนนอน มาดิ อืมสองบาทไอ้บ้าเอ้ยเบ็ดสิบบาทได้มาสองบาท ฮึบยังไง สวยไปดีโอ้โหสองร้อยคูณแปดหาพันหกจังหวะนี้ยังไง แค่เนี้ยเหรอ โอ้โหเกือบหมื่นแล้วนะทุนหนึ่งร้อยบาทโอ้โหเพิ่งเข้ามานะคะเขาแจกท่านผู้ชมนะเออสงสัยเขาแจกเพิ่งเข้ามานะก็แจกสักหน่อยเออมาดิ แค่เนี้ยสองบาท จัดไปฮะท่านผู้ชมไปยาวๆกันเลยฮะสาดไปจ้าสาดไป โอ้โหจัดไปฮะขอดอกนี้เน้นๆ อือหือยังไงฮะ ขอขันหน่อย ฉันจะสาดขอขันหน่อย ฮึบ อือหือยังได้อยู่คูณสิบสองหกร้อยยั่วๆจ้ะ เฮ้ยสาดไปดีท่านผู้ชมคูณสิบห้าเจ็ดร้อยห้าสิบไอ้บ้าเอ้ย เกินไปหรือเปล่า รางวัลก้อนโตนะโอ้โหหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสองบาทสุดๆไปเลยท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะทุนหนึ่งร้อยบาทนะคะได้มา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทขาดหกบาทหมื่นหนึ่งท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าโอเคนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะใครอยากติดอยากตามนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า